อยากจะขอขอบคุณ The Pizza Company
ขอบคุณ The Pizza Company
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ Pizza Company มาก
ขอบคุณจริงๆจากใจค่ะ
The Pizza Company ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง plus แจกทอง เป็นการแจกครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ถ้าไม่ใช่ The Pizza Company คงไม่กล้าแจกใหญ่จัดหนักขนาดนี้
แจกหนักแจกจริงทั่วประเทศ
ทองคำแท่งรวม สองร้อย บาท มูลค่ารวมมากกว่า ห้า ล้านบาท ชมหน้าเจ้าของทองคำแท่งหนัก หนึ่ง บาททั้ง หกสิบ คน
คุณปราโมทคือเศรษฐีคนใหม่ของ The Pizza Company กับทองคำแท่งมูลค่า สิบ บาท
คุณดวงกมลเป็นผู้โชคดีที่ได้รับทอง สิบ บาท
ทองคำแท่งมูลค่าหนัก สิบบาท
สิบ บาทนะครับ
ผู้โชคดีเศรษฐีทองคำแท่งหนัก สี่สิบ บาทคนใหม่จาก The Pizza Company คือคุณ คุณเพ็ญนภาสิงห์สถิตจากจังหวัดเลยยินดีด้วยครับผมชูไม้ชูมือหน่อยไหมคุณเพ็ญนภา
เขาเอาสิบบาทอันนี้อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมครับ
เรื่องจริงครับผม
ขอบคุณครับไม่แน่ใจว่าการทานพิซซ่าครั้งนี้จะได้อะไรมากกว่าพิซซ่าอร่อยๆแล้วก็ของขวัญวันเกิดของลูกสาว
ดีใจอยากจะร้องไห้ กรี๊ดเลยค่ะกรี๊ดเลยแล้วสั่นมากๆเลยดีใจมากๆ
ตื่นเต้นค่ะคิดว่าจะไม่ใช่เป็นตัวเองได้ช่วงนี้ทานบ่อยค่ะเกือบทุกอาทิตย์
เพิ่มหน่อยไหมหลังจากนี้
คงจะบ่อยขึ้นค่ะ
เราก็จะทำการเซอร์ไพรส์เขาอีกเหมือนเคย ทุกคนในร้านพร้อมแกงผู้โชคดีของเราในวันนี้นะครับ
ทุกๆคนคือหน้าม้า
พี่เขามอง ครับ
ทองนี่เป็นของพี่นะคะโกปุกกี้
เดี๋ยวนั่งคืนนี้นั่งคิดดูก่อน
คืนนี้
ผู้โชคดีของเรารู้แค่ว่าจะมีการจัดเวิร์กช็อปกันจะเซอร์ไพรส์แค่ไหนตามกันไปดูเลยดีกว่า
ฉันดีใจมาก
ผู้ร่วมอุดมการณ์ของเราในวันนี้นะครับผม
ตื่นเต้นแม่ก็อยากเห็นหน้าเขาเหมือนกันค่ะเป็นหน้ายังไง หน้าตาตกใจขนาดไหน
ต้องแบบพายเยอะสิ
แบบพายเยอะ
นิดเดียว
เกินคาดอะพี่แฟนทำงานรายเดือนหลักๆคนเดียวอะค่ะแล้วเราลูกหลายคนเราก็ต้อง save ค่าใช้จ่ายทุกอย่างเดือนนึงก็หาโอกาสพิเศษให้ลูกได้หนนึงอะไรเงี้ยค่ะถามเหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะแต่ก็ต้องสู้ดีใจมากค่ะเกินคาดหมายว่าจะได้ มันต่อทุนแล้วก็ใช้หนี้ใช้สินได้หลายอย่างเลยค่ะทำให้สบายขึ้นได้พี่
ขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุน The Pizza Company มาตลอด
เราเก่งในเรื่องทำพิซซ่า เราก็อาสาสร้างความสุขให้ทุกคนด้วยพิซซ่าที่อร่อยของพวกเรา
ดีใจนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมนี้เช่นเดียวกันของ The Pizza Company ช่วยคุณธิดากับลูกๆอีก สี่ คนนะครับ
ขอบคุณจริงๆจากใจค่ะที่เป็นผู้ให้และเราก็เป็นผู้รับ
พิซซ่าคอมพานียังคงให้ความสำคัญที่สุดกับลูกค้านะครับพิซซ่าที่อร่อยที่สุดแต่มากกว่านั้นของเราคือความสุขของลูกค้า และมากกว่านั้นคือความปลอดภัยของลูกค้านะครับ
เราก็มีพิซซ่ามาให้เป็นกำลังใจกับเด็กๆด้วยนะครับ
ก็ขอให้เป็นลูกค้าของพวกเราตลอดไปนะครับ
อยากให้ The Pizza Company อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆนะครับ
ขอให้โชคดีและขายดีมากๆเลยครับ
สัญญาว่าจะเป็นลูกค้าตลอดไปค่ะ
เราได้พิสูจน์แล้วว่าเราคือแบรนด์พิซซ่าสายเลือดไทยอันดับหนึ่งในดวงใจของคนไทย เราสัญญาครับว่าเราจะไม่หยุดพัฒนาเพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าทุกคน The Pizza Company We are your companion ให้เราอยู่ร่วมทุกช่วงเวลาแห่งความสุขของทุกคน
พิซซ่าหนึ่งเดียวในใจครับ
The Pizza Company ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง plus แจกทอง